ครับเอาสวัสดีครับคุณลุง
อ่าว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อมาเอาโค้งสุดท้ายคุณลุง
เว้ยว่าจะว่าจะใครดอก มันบ่เข้าไรว่าว่าจะใครดอก
<laughs> เอาแม่เอาแม่ มันก็ธรรมดาละมีเขามีหลุดละ
แต่ว่ากัน
อ่า
กันกันดีใจที่ว่าได้บอก เอฟ ซี อยู่ว่ามันมันจะมีผิดอยู่บ่รู้ว่ามันจะผิดกว่าใด
เออ แม่นมันก็ธรรมดาละ
มันก็เลยเขาสองงวดสุดท้ายนี่
เพราะว่าครูบาอาจารย์เนี่ยก็มีเขามีหลุด
ยี่ มันเข้ายี่สิบมันบ่เข้ายี่สิบสองกับยี่สิบสาม
อ้วนเก่าผมเอาออกแล้ว
มีอยู่
เนี่ยมีบ่
มีอยู่จื้อได้อยู่
อือ
จื้อได้อยู่
อืม
โอ้คุยกันไว้เด้เจ้ายังว่าเอ้า อีหยังก็เป็นไปได้หมดแล้วว่าวางที่บ่หมดนั่นบ่
แม่น โอ้ตำราพี่น้องไอ้เบิ่งเด้อบาดนี้ พ่อเซียนบ้านสวน
นี่แม่นบ่ นี่
อ่าอ่า
ถ้ามาเก่ามันจะมีอยู่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสี่เก้าเจ็ด
เออแม่นแม่นแม่น
เออนี่
เออ อันเก่าผมก็เอาไป ไปซื้อมื้อนี้
มาเจ็ดอะไรอยู่
บ่จักให้ เอฟ ซี เบิ่งนำนะอันเก่า
นี่เอาได้เขียนเขียนไหนก็ได้
อืม
นี่ได้เก้าหนึ่ง
มันเขาทั้งเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดนั่นแหล้วนี่
แม่น
อืม
คือ คือปีนึงมัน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 ไปนำกันอยู่สองเที่ยนี่
อืม
เนี่ยเด็กแถวบนนี่แต่ว่าแถวล่างนี่ก็ถือว่าเป็นเลขประมาณนำกันก็ได้
อืม แม่นอยู่
นี่
เอาเอางวดวันที่สิบหกนี่เอาโค้งสุดท้ายแล้ว
ให้งวดสุดท้ายว่าจะมาให้ดอก <laughs> เอาช่วงไทยช่วงไทยช่วงไทย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เออ อาเจียอาเจียมันอาเจียมัน
โศกๆมันๆเนาะ
ปังๆเลย
แม่นอยู่ เอาเน้นๆรถเด้อพ่อลุงโค้งสุดท้ายแล้ว อันจับคู่วะ
เออ
ใส่ซื้อเดี๋ยวพอบันส่วนก่อนก็ได้ พอดี เอฟ ซี พอเรามาตั้งแต่เฮ็ดงาน เอาหาพ่อแต้มพอดี
อ้าว โค้งสุดท้าย
อ่าโค้งสุดท้ายแล้วได้ออกมืออื่นนี่เนาะ
แต่ว่าจับไว้แล้วจับจับตัวที่บ่มานำกันไว้แล้วคันมัน
อืม
ถ้ามันจะผิดอีกกว่าที่สามเนี่ยนี่
ครับ
<laughs> จับไว้ให้เรียบร้อยแล้วตัวกันมัน
วิ่งบน เจ็ดกับสี่โอ้เจ็ดกับสี่นี่บ่มานำกันบ่ฮึคุณลุง
ก็อาจก็จะอาจจะเป็นได้
อืมผมเห็นเนี่ยหลายๆอาจารย์เขาเจ้าให้มาอยู่
แต่ว่า คันคันถ้าจะเอาแบบว่ามันบ่ไปนำกันนี่คือคือบ่มาเลย
อืมมายากเนาะ
เออแต่ว่ามันก็ไปนำกันอยู่ปีนี้สองเทื่ออยู่
ครับ
จะมีสามศูนย์กับไอ้ ศูนย์เจ็ด จะไปนำกันเด้
อืม
ก็บ่หลายเด้ ศูนย์เจ็ด สามเจ็ด หกเจ็ด
หกเจ็ดนี่ เรียกพศเนาะ
สี่ศูนย์ สี่สอง
หลักสี่
หลักสี่ นี่คือนี่นี่คือตัวตัวกัน ตัวกันไอ้เลขบ่มานำกันนี่
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวกันเลยล่ะ
อืม
แบบเจ็ดเก้านะ
ครับ
แบบเจ็ดเก้าเด้
ครับ พ่อตุ้งมักตัวใดส่วนตัว
ส่วน
เน้นๆให้แหน่
ส่วนตัวบ่
ครับ
มักอยู่สองตัว
ครับ
มักตัวนี้กับตัวนี้
โอ้เดือนเจ็ดเนาะครับเนาะ
เออถ้าชี้นี่ตัวนี้จะจะไปกว่าจะไปกว่าซึ่งนี่
โอ้สี่ศูนย์
แม่น
ครับ
คือมันเป็นเลขคนละแถวนะเดี๋ยว
เออ
จะจะเขียนให้เบิ่ง
ครับ
สาม ห้า หก แปดเก้าอันนี้งวดที่แล้วเด้อ ให้ให้ให้เบิ่งเป็น
อืม
เป็นเป็นแนวทางเลยเด้อ
โอ้อันนี้งวดที่แล้วเนาะ
เพื่อ เพื่อเพื่อเพื่อ เพื่อ เอฟ ซี เรา มีผู้จับจับแม่นนะ หนึ่งตัวคอ
อืม คันเราจับห้าห้า ห้าห้ายี่สิบห้าเนาะ
ยี่ห้ายี่ห้าตัว
งวดสิบหก
หก หนึ่ง สอง สี่ ห้าเจ็ด อันนี้เฮ็ดกันไว้เด้อดอก
ครับ
จะตามจริงบ่มักดอกเลขสองบ่มัก <laughs> ศูนย์ สาม หก แปดเก้า แต่ว่าขี้กันอยู่นี่บ่แน่เดิเกณฑ์เก่า
โอ้ย
<laughs> บ่แน่เด้ดิ
หนึ่งเก้าจะบ่ออกอยู่บ่เนาะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
เดี๋ยวมันมีมันมีตัวมันมีตัวตัวใส่อยู่เหล็กราง
เออ คือคืองวดวันที่หนึ่งธันวาเนาะ
อ่า
คันเฮาจับกันมันได้ยี่สิบห้าคู่
เอา
เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
กันยัง เออกันไรอยู่
ครับ
เออ
เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด
อืมก็มาเล่นเก้าสองกับ แปดสองเลย
เออ
มันออกเก้าหนึ่งนี่
ครับ
เดี๋ยวมันออกเออ
เอา งวดนี้คัน เอฟ ซี มาเจ็ดเนาะครับเนาะ
เออ
เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
โอเคได้เลย
เออครับ
คนละตัว เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้านี่บอกเลยว่าเจ็ดหนึ่งนี่
อืม
ว่าเส้นหน่อย
เออ
บ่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 เป็นประมาทเลขด้วยนี่
ดังๆนี่ติ
เออดังๆนี่บ่ รับรองเลยล่ะ นี่ มันตำแหน่งมันก็บ่ได้อยู่แล้วตัวนี้
เออ
ตัวหนึ่งนี่
ครับแต่ว่าพ่อลูกจับออกมาจากนี้เนาะ
แม่น
เออ
แม่นบ่เอาถือว่าเอา
อืม กลับตัวพร้อมเนาะ
มันมีอยู่เจ็ดแปด
อืม
กับเจ็ดเก้าบ่เอาลงซื่อ
โอ้ พ่อลูกจับขึ้นมาพี่
แม่น
เออ กลับตัวพร้อมนี่นี่งวดก่อนมันคันจับนี่มันเข้าตรงๆนี่นี่
เออ เออเห็นบ่สี่ศูนย์นี่
ครับ
อันนี้สี่หกบ่
อืม
ตัวนี้มันกันซื่อ
เออสี่สองกัน
อืม
อืม มันในส่วนล่างมาลุง
ล่างบ่
ครับ
อันนี้บนเนาะ
อันนี้บน
อืม เดี๋ยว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 ยังยังเลขไอ้
สามตัวบ่
บ่มาลำกันอยู่เดี๋ยว
เออ
สี่ ห้า หกเก้า อันนี้เลขประมาณนำกันเออชุดที่มันเออเจ็ดเออ สอง สองเจ็ดแปดเก้า
เออ
กับเออ ศูนย์ ศูนย์สาม ห้าเก้าที่มันไปเก้าศูนย์น่ะ
เออ
เออ อันนี้
สี่ห้าหกเก้านี่บ่มานำกันเนาะ
เออ ชุดตะเก้าเนี่ยชุดไอ้ยี่สิบสองวันน่ะนะ
ครับ อืม
อืม
อันนั้นเลขล่างกันบ่
แม่น ไปตัวหนึ่งอยู่นี่
โอ้อยู่นี่ต้องมีตัวหนึ่ง
มีตัวหนึ่ง
อืม
มีตัวหนึ่งเราจะจับเราจะจับให้เบิ่งว่ามันจะเป็นตัวใด
ครับ เขียนสินี่ก็ได้ต่อกันลงมาเลยล่าง หกกับแปด เล่นแปด
มักตัวนี้
หักแปด
อืม
อืม
ใช่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยว มัน มันจะมีอยู่ หกหนึ่ง หกสอง หกเจ็ด หลักหก
อ๋อครับ
หลักแปดมันจะมีอยู่ แปดห้า แปดเจ็ด คือจับเอาอยู่ในนี่เด้นี่
ครับ
แล้วก็ จับคนละแถวพร้อม
อืม
จับคนละแถว นี่
หลักแปดมีสองตัวนี่ติ แปดห้าแปดเจ็ดล่าง
แปดหนึ่งแปดสองมันไปเลยเด้เหลือเหลือแปดห้ากับแปดเจ็ด
บ่ อืม
วันนี้ถ้าจะมักเก้านี่มันจะมีอยู่ เก้าสองกับเก้าเจ็ดบนลงก็ได้หรอก
อืม
จับไปยังสี่ก่อนนี่
อืมจับขึ้น
จับขึ้นเลย มันมีอยู่มันมีอยู่สี่ตัวแต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้อ่อนเลยเลยบ่เอา
ครับ
ตัวนี้มันมาแล้วมันจะเหลือหกกับแปด
อืมหกกับแปดมาหนึ่งตัวเนาะล่าง
หกกับแปด
ครับ
มักส่วนตัวคือตัวนี้ เล่นได้เลย
แปดห้าโอ้แปดห้าตัวเดียว
แม่น
ครับ
<laughs> พี่ตัวนี้
อืม
นี่แหละนี่งวดเก่า
ครับ
นี่งวดใหม่
ครับ
คนละแถวเลยถือว่าคนละแถว
อันนี้ก็เขียนวันที่หนึ่งไว้อยู่ดอกเนาะ เอฟ ซี เข้าใจอยู่ดอกนะครับเนาะ
อืมเอาให้เบิ่งกันเถอะ เลขคนละแถว บนล่างพร้อมได้บนล่างพร้อม ให้เป็นงวดช่วงท้าย
ครับให้โซกๆมันๆเนาะ เอฟซี
<laughs>
โซกๆมันๆกัน เอาเบิ่งได้ครับเด้อวันที่สิบหกธันวาคมหกหกเนาะครับเนาะพ่อบ้านสวนบนวิ่งเจ็ดกับสี่เน้นที่เจ็ด ครับมีศูนย์เจ็ด สามเจ็ด หกเจ็ด สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หกพอเราเน้นให้ที่ศูนย์เจ็ดกับสามเจ็ดนะครับเด้อ ครับพี่น้องมักตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับ ส่วนเลขอันนี้งวดเก่านะครับขัดจับคู่ก็มีเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับ อันนี้คืองวดใหม่ นะครับ เอฟ ซี มักเจ็ดก็มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นะครับเพราะว่า ก็เรียกว่าเลขดังน้ำเพิ่นนะนะเจ็ดมันดังหลาย หรือว่ามักซี่มักหาก็ได้นะครับจับเอากลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ
เออแต่ว่าส่วนมากมันจะบ่บ่ค่อยไปหรอก
ครับ
แต่เจ็ดหนึ่งมันมันอยู่อยู่แถวนึงแต่ว่า
อืม ส่วนล่างนี่พออะไรหกกับแปดเน้นที่แปด ก็มีหกหนึ่งหกสองหกเจ็ดแปดห้าแปดเจ็ดเน้นที่แปดห้าตัวเดียวพี่น้อง อันนี้เลขล่างมีในนี่หนึ่งตัวพอละว่า
บ่ไปนำกัน
เออบ่มาบ่มานำกันพร้อมงวดก่อนแม่นเรื่องเลขบ่มานำกันเลขล่างเนาะ ครับนี่บ่มานำกันไปซื้อศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้าก็บ่ต้องซื้อว่าซั่น นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม
ปังปัง
ครับครับ
วันนี้ <laughs> ใส่ใส่ปีใหม่
เออ เออเอาพ่อลุงขอบคุณอะไรครับพ่อลุงครับครับผมครับผม
อ่าสุกๆมันมัน
ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้ให้สุกๆมันๆใส่ปีใหม่ได้อพี่น้องเด้อ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับขอให้เขาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เฮงๆรวยๆทุกคน สวัสดีครับผม